น้อยหรอวะ <laughs> แสดงว่าสามบ่ สามเนาะ นั่นแหละท่องใส่กันโลด ผู้ว่าท่านใดก็ฝึกหัดอยู่ในหั้นแหละ ส่วนผู้เตรียมตัวบวชเณรนั่นน่ะ ต้องปรับปรุงตัวเองใหม่เด้อ อย่าแม่นบ่แม่นคนขี้เกียจขี้คร้าน คนเฮามันฝึกฝนกันได้ จะไปหาลี้นอนหลบนอน แล้วก็อ้าง เมื่อยมั่งนั่นมั่งนี่มั่ง อ้างว่าป่วยปวดหัวหรือเจ็บท้อง ตัวมันมองบ่เห็นนั่นมันจะมาเป็นข้ออ้างได้ดี ฝึกหัดตัวเองให้ อยู่นำเพิ่นนั่นแหละเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฟียไปนำเพิ่นนั่นแหละ นั่นแหละว่าให้ฝึกตัวเอง เฮามา คนเฮามันผิดพลาดมาได้หนีฮ้อนมาปึงเย็น แม่นบ่ล่ะเพราะว่าอยู่ทางนอก สิเลวร้ายมาแบบใดก็ช่างแต่ว่าหลวงพ่อบอกว่าทุกคนน่ะให้โอกาสกันเบิด หลวงพ่อให้โอกาสแต่ว่าตัวเองจะให้โอกาสตัวเองว่าโอกาสตัวเองคือโอกาสปรับปรุงตัวเอง เพิ่นพาเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดไปนำเพิ่นนั่นแหละ จริงๆมันบ่ได้หนักหนาสาหัสอีหยังเด้ บ่ได้หนักบ่ได้เมื่อยบ่ได้แบบโอ้ยเข้มข้นเด้อัน เฮ็ดไปนำผู้ใหญ่นั่นน่ะ อยู่ในห่มซ้ำ และฝึกตนเอง อย่าลักอย่าลี้ มันบ่วิดสายตาคือเก่านั่นแหละ จากว่าล่ะสิไปลักไปลี้อยู่หม้องใดสิอ้างเหตุผลใดในความบ่ไปเฮ็ดนำหมู่จังซี่ มันก็ อ้างบ่ขึ้นดอก <coughs> นั่นแหละมันหลายอย่างอยู่ดอกที่เฮาต้องปรับปรุงตัวเองเด้อ ชีวิตคนเฮาบ่แน่ดอกเคยเลวมาก่อนเพราะความบ่รู้หรือถูกบังคับมาหลายๆอย่าง แล้วก็มาฝึกตัวเองอยู่นี่แหละ ฝึกตัวเอง บ่เคย ตื่นเช้าก็ฝึกลุกตื่นเช้ามันก็เป็นของมันดอกมันบ่มีผู้ใดเป็นมาแต่เกิด บ่มีผู้ใดเลวดีมาแต่เกิดแต่ในท้องดอกนา มีแต่มาฝึกเอาใหม่เฮ็ดเอาใหม่น่ะในเลวและดีก็ดี นั่นแหละฝึกตัวเอง ฝึกหัดตัวเองไหมอย่าหลบอย่าลี้ไปเฮ็ดนำพ่อใหญ่นายเด้อ นั่นบัตรเขาก็ส่งมาให้แล้ว เห็นแล้วบ่ ฝึกตัวเองเด้อหลวงพ่อยังให้โอกาสนะมันธรรมดา หลายๆอย่างที่เฮาถูกบีบคั้นลั่นแทง ทุกข์ยากลำบากอยู่ทางนอกนั่นแหละมาฝึกตัวเองซะก่อน ฝึกอยู่นี่ก็ไม่ว่าฝึกอิหยังหนักนะเพิ่นใส่เอานั่นมาแน่เอานี่มาแน่ก็เฮ็ดไปนำเพิ่นนั่นแหละ อย่าหลบ คนขี้คร้านก็กลายเป็นคนขยันได้ถ้าเฮาฝึกตัวเองล่ะ คนเคยตื่นสายบ่เคยเฮ็ดหยัง ก็ฝึกตื่นเช้าได้ก็ฝึกเฮ็ดนำเพิ่นไปได้ บ่มีผู้ใดเป็นมาตาเกิดดอก นั่นแหละ หลวงพ่อก็เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อ บ่แม่นว่าได้มาปุ๊บปั๊บเด้ <laughs> เบิ่งเสียเบิ่งไปหั่นแหละฟังความเพิ่นผู้ใหญ่นั่น เพิ่นใส่หยังเฮ็ดโลด ส่วนพวกสิ นั่นก็ เมื่อยทองเมื่อยนั่นล่ะไปจับขะหลอกขะแหลนำเพิ่นล่ะท่องไปนำเฮ็ดไปนำนั่นแหละ พวกกันที่บวชพระก็ดี นั่นล่ะหันมาเรื่อง ภาวนาเรื่องวิบากกรรม เว้าเรื่องอัน บุคคลที่บ่เคยนินทาผู้ใดบ่มีในโลก จังซี่ แต่ก็บุคคลไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกแล้วเฮาก็เว้าเป็นคู่กันบุคคลที่ไม่นินทาผู้อื่นเลยไม่มีในโลก ก็เว้ามา2มื้อ3มื้อแล้ว แต่ว่ามันก็มี ภาพปรากฏให้เฮาเห็นอยู่เรื่อยๆล่ะเฮาจังเว้า นิสัยของคนอิจฉาริษยากล่าวตู่ใส่ร้ายนินทาชักชวนบุคคลผู้อื่นให้เห็นคล้อยตามตัวเองเด้อ วิบากกรรมตัวนี้พวกเฮานั่นน่ะบ่ทันได้มีตา ทิพย์ตาในบ่ทันได้พอได้ไปเห็นวิบากกรรมที่เขารับ แต่ว่าก็ฟังไว้เป็นเครื่องเตือนใจตัวเอง คนที่มักนินทาผู้อื่นชักชวนผู้อื่นให้เชื่อตัวเองเอาความเห็น แก่ตัวของตัวเองออกมาเว้าเพื่อสิทำลายบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง วิบากกรรมมันนั่นน่ะ หลังจาก ตายตกนรกไปแล้วนี่ มันก็เรียกว่านรกเบาๆนั่นมีอยู่ นรกเบาๆคนผู้นี้เวลายืนอยู่ผู้เดียวนี่เวลาเว้าอ้าปากยังไงก็ช่าง ลิ้นของเขาสิออกมาเป็นคือปลายมีดปลายหอกปลายเข็มมันสิตวัดตวัดแทงเจ้าของจุบจับจุบจับจุบจับอยู่เด้ ปาดเจ้าของแทงเจ้าของแทงไปเบิดทุกสัดส่วนในตัวเองนั่นแหละนี่วิบาก พวกอันกล่าวตู่ใส่ร้าย นินทาชักจูงบุคคลผู้อื่น ยิ่ง บ่ได้ว่า กล่าวตู่ใส่ร้ายบุคคลผู้อื่นเป็นผู้ทรงศีลทรงธรรมอย่างเดียวเด้คนคือกันเองมันก็เป็นเด้จักว่า ลักษณะนั้น ยิ่งไปถูกประเภทพระอริยะเจ้าพระผู้ทรงฌานทรงศีลจังซี่โอ้ยหนักคักอันนี้ ธรรมดาแล้วสิรับโทษทุกปีนึงจังซี่มันเลยบวกคูณเข้าไปเป็น10 ปีจังซี่นะ บ่เปรียบเทียบ แออัดยัดเยียดกันอยู่ แต่ว่าบ่ หังบ่ไปปาดผู้อื่นเด้มันแปลกอยู่เด้เฮาเหลียวเบิ่งนี่แออัดยัดเยียดกันคือจังข้าวสารในกระสอบนี่แหละ แต่เวลาเขาอ้าปากขึ้นปึ๊บลิ้นสิออกมายาวๆเด้ ยาวเท่าที่มันนั่นสมมุติว่าไปปาดตีนตัวเองได้ก็ปาดตีนได้เด้ยาวไปพุ่น ยาวสั่นยาวสั่นปาดทั้งหลังทั้งข้าง ปาดเฉือนเจ้าของอยู่หั่นแหละ ให้เฮาคิดเบิ่งว่าเฮาเอาเข็มแทงเจ้าของหรือเอาเหล็กซี่ แทงเจ้าของเบิ่งเด้อเหล็กซี่สิเผาไฟ นั่นแหละความเจ็บปวดแสบร้อนมันขนาดนั้นแหละ คือเฮาเป็นๆนี่แหละอยากทดลองบนนรกเบิ่งก็เอานั่นแหละเหล็กซี่เผาไฟแดงๆหรือเอาปลายมีดที่มันคมพร้อม เผาไฟแล้วปาดเจ้าของลงเบิ่งมันสิเป็นจังได อยู่ในนรกอันนั้นเป็นแบบนั้น พวก กล่าวตู่ใส่ร้ายผู้ทรงศีลทรงธรรมหรือบุคคลผู้มีคุณประโยชน์ต่อโลกพวกนี้พระโพธิสัตว์จังซี่เป็นต้นพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์หรือพระอรหันต์หรือพระ ไผก็สร้างบัดนี้แม้กระทั่งเรื่องของบุคคลธรรมดาคือกัน และนี่เรียกว่าวิบากกรรมวิบากกรรมของพวกนั้น พวกเฮาอาจจะบ่ทันได้เห็น เว้าแนวบ่เห็นคือเอานรกมาขู่ นะ บัดนี้เฮาสิเว้า มันสิปาดตัวเองจนตายเด้เว้าให้คนผู้นี้ ขนาดใดก็ขึ้นอยู่กับคุณที่มีประโยชน์ต่อโลกของคนผู้นั้นสมมุติว่าเว้าให้พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบคือเทวทัตว่าให้พุทธเจ้าจังซี่ สมมุติว่าก็100,000พระพุทธเจ้าจังสิวิตจากกรรมตัวนั้นจังสิวิตจากวิบากตัวนั้น หมายถึงว่าพุทธเจ้าตรัสรู้ไปแสนพระองค์ เทวทัตจังสิพ้นขึ้นมา ใช่บ่ล่ะนี่คือเพิ่น มีคุณอันยิ่งใหญ่มีคุณอันกว้างมีคุณอันหาประมาณบ่ได้มีคุณต่อจักรวาลหาที่สุดบ่ได้ นี่ อันนี้ครับเว้ากับพระอรหันต์เว้าพระทำลายพระปัจเจกนี่ก็มีคุณอีกอย่างหนึ่งทำลายพระอรหันต์มีคุณมาอีกอย่างหนึ่ง ทำลาย พระอรหันตสาวกหรือว่า พระอนาคาพระสกิทาคาพระโสดาผู้ทรงศีลและผู้ทรงธรรมหรือผู้ทรงฌาน โทษมันจะคอยลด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 มาสิเด้อ <coughs> ความยาวนานของมัน ก็ตามคุณของมัน หมายถึงวิบากกรรม คนที่มักเว้าพื้นกันว่าง่ายๆ นั่นแหละฟังเบิ่งผู้ใดก็เว้าบุคคลที่ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกเว้าคือเข้าข้างเจ้าของเองเว้าคือยกตัวเองว่าเป็นคนดีเว้าคือว่าแต่ของนี่ดีคัก ให้เขาแต่นินทากูจังซั่นสิบ่แม่นเข้าใจบ่ล่ะย้อนกลับลงมาเบิ่งเจ้าของนำเด้อ บุคคลที่ ไม่นินทาผู้อื่นก็ไม่มีในโลกเหมือนกันเด้ เห็นบ่ล่ะนี่ให้เฮาย้อนมาหาตัวเองเด้อ <coughs> อย่าลืมวิบากกรรมตัวนั้น มันหลายกัปถ้าเป็น หลายกัปเป็นอสงไขยเด้สำหรับเทวทัตหลายอสงไขยนับบ่ได้ดอกเดี๋ยวมันสิถอได้บุ จังซั่น กินจมานิวิกาหรือหยังไล่ลัดตัดลัดลงมาแม่นคนธรรมดาทั่วไปเฮ็ดใส่ กันจังซี่ ตายหลาย มันสิปาดตัวเองจนตายเด้อย่าลืม อันเวลาอ้าปากขึ้นปุ๊บลิ้นตัวนี้สิเป็นปลายมีดไหมสิเป็นปลายมีดแหลมแล้วมีไฟพร้อมเด้ จึ๊บใส่น้ำโปรตีนนิ้วตีนสังแข้งขาเฮ็ดอยู่จังสั่นจนตายเด้รู้จักบ่ คือเบิดทุกทั่วโตนี่เบิดทั่วโตมันเลยบ่ว่าข้างหน้าบ่ว่าข้างหลังสอดพุ่นสอดพี่ บางทีอ้าปากฟึบแล่นเข้าแทงระวังลิ้นปี่สอดหลังบ่แม่นตายปึ๊บเด้พวกเจ้าเอ๋ย สอดพุ่นสอดพี่ทั่วเบิดทุกหู้ล่ะจัง แต่ก็ยังตายลงไปตายลงไปแล้วขึ้นมาใหม่เป็นคนใหม่ เป็นคน คือเฮาบ่ทันมีบาดแผลเนี่ย อ้าปากใหม่วาบขึ้นมาก็แทงใหม่ปาดใหม่ทั้งแทงทั้งปาดทั้งทุบโอ้มันหลายอย่างคือหยังนี่วิบากกรรมของคนที่นินทาผู้อื่น จักว่าล่ะ กว่าสิพ้นหลายหลายกัป บัดเฮาเอา ปัจจุบันทิฏฐธรรมขณะที่พวกเฮาเป็นอยู่นี่ เฮาได้รับแบบใด เวลาเฮานินทาผู้อื่นถ้าเบิ่งเด้อเกิดจากหยัง อิจฉาริษยา เด้เป็นต้นแรกเลย ความอิจฉาความริษยาเห็นเขาได้ดีกว่าเห็นเขาเคารพเห็นเขานับถือเห็นเขามีลาภสักการะ เห็นคนยกย่องสรรเสริญเห็นเขาร่ำรวย อิจฉาเขาเด้ แล้วก็ นินทาเขา ความรู้สึกรู้จักบ่ความรู้สึกนั่นอัตตวาทุปาทานความรู้สึก มันสิฮ้อนมันสิไหม้มาในตัวเอง เมื่อมีความรู้สึกอิจฉาริษยาเขาเลยอยู่บ่ได้ ไปหาซักชวนหมู่พวกอื่นๆเว้านำ นี่ไปหาชักจูงผู้นั้นผู้นี้มาเชื่อเจ้าของเว้านี่ได้อารมณ์คือหยังเด้บ่ธรรมดาเด้รู้จักบ่ล่ะพวกเจ้ามันเคยเว้าพื้นกันอยู่แล้ว สังเกตเบิ่งตัวเองโลดเวลาเว้านี่ได้อารมณ์ขนาดเนาะ กัดแข้วกัดคางโบยปาก กัด ยักลิ้วคิ้วตาแสดงท่าทางพร้อมเด้นั่นแหละอสุรกายรู้จักบ่ล่ะรูปร่างหน้าตาพวกเจ้าตอนนั้นมันน่าเกลียดคือหยัง ยิ่งไปรับวิบากแล้วน่าเกลียดกว่านั้นอีกนะตาก็ถลุนออกมาตาบ่มีข้างหนึ่งมีข้างหนึ่งมั่งแล้วแต่ ตอนที่เฮาเป็นนี่แหม ตอนที่เฮาเป็นคนอยู่สังเกตเจ้าของบ่ เวลาเว้าเวลามันลิ้วตาขึ้นจังซั่นจังซี่นี่นั่นแหละตาบ่มีข้างหนึ่งก็เป็นแบบนั้น อารมณ์นี่มันสิฮ้อนฮ้อนฮ้อนใหม่เด้นี่ผลในปัจจุบันที่เจ้าของบ่รู้ว่าเจ้าของกำลังรับโทษอีหยังเด่น เนี่ย ให้สังเกตเจ้าของเบิ่งเด้อ ทุกคนอยู่ในนี่เว้าพื้นคนเป็นเบิดนั่นแหละ โดยเฉพาะข่อยทั้งเว้าคักบ่ได้บ่เต้าพื้นเด้พื้นข่อยก็เว้าต่อหน้าข่อยก็เว้าอยากบ่ล่ะบ่ว่าต่อหน้าบ่ว่าลับหลังสัตว์เบิดอยากบ่ล่ะ จังซี่แหละนี่น้อมก็มาเบิ่งเด้อเจ้าของเป็นบ่ ส่วนมากข่อยเว้าพื้นข่อยก็เว้าอยู่แต่ว่าข่อย เว้าอยากเว้าต่อหน้าหลายกว่านะ นั่นแหละ เว้าพื้นก็เว้านั่นแหละจึงบอกว่าบุคคลที่ไม่นินทาผู้อื่นไม่มีในโลก เฮาเว้ามา2 มื้อ 3 มื้อแล้ว ก็เลย เห็นภาพเหล่านั้นเหล่านั้นมันปรากฏนั่นแหละ ภาพว่าวิบากกรรมของเขาเป็นอย่างไร บ่คิดบ่นึกดอกมันเป็นโหขนาดนี้นะเลยเอาเรื่องวิบาก แต่พวกเฮาบ่เห็น หลายๆคนก็สิเข้าใจว่าเอานรกมาขู่เนาะ นรกดิบๆนี่เบิ่งซะก่อนนี่ เอาตัวเองมาสังเกตตัวเองเด้อไผก็เลยเวลาเฮาเครียดเขา เครียดหลายหลายเหตุการณ์เครียด หลายเหตุการณ์ โดยเฉพาะความอิจฉาริษยา ตัวนี้โอ้ยมันปาดหัวใจคือหยังนี่ มันเจ็บปวดเขาในความรู้สึกยิ่งเวลาเขาได้ย่องผู้นั้นเข้าไปผู้เฮากำลังเครียดอยู่นั่นนะอุ้ยหังคัก สิไปหาเหตุผลอย่างอื่นยกอ้างมา เอาเหตุผลผู้นั้นที่แน่บ่ดีนั่นแหละมายกอ้างเพื่อสิหักล้างความดีของผู้นั้น เนี่ยเป็นจังซั่นเด้บ่ธรรมดาเด้ จักมันไปคิดได้จังใดเนาะ แนวคิดบ่ออกก็ออกเด้แนวจังซั่นนั่นแหละคืออุปนิสัย อุปนิสัยคนที่สั่งสมแต่แนวบ่ดีก็สิได้พบพ้อแต่แนวบ่ดี นะ อย่าลืมว่าวิบากกรรมหลายอย่างธาตุย่อมเข้ากันด้วยธาตุหมายถึง ความรู้หรืออุปนิสัยประเภทคนลักษณะนิสัยเดียวกัน ธรรมะหรือธรรมชาติเรียกว่าธรรมะจัดสรรเป็นไปโดยธรรมชาติเขาก็สิแบ่งไปบ่แม่นเขาใดเด้เจ้าของนั่นล่ะไหลไปสู่พวกเดียวกัน คนมักเว้าพื้นนินทากันเนาะ ก็สิมักไปหากินตำบักหุ่งนำกันซุ่มหัวกันเว้าพื้นกันเนาะ ผู้นี้ได้ผัก ผู้นี้ได้ผักบุ้งผู้นี้ได้ผักกาดผู้นี้ได้นั่นได้นี่มาซุ่มกันเด้ผู้นั้นได้บักฮงผู้นั้นได้บักม่วงผู้นั้นได้นี่ตำบักฮงทั้งยำทั้งมันคือหยังนี่เนาะ เว้าพื้นกันแหมโอ้ยอีนั่นอีนี่เว้าไปมากับเว้าพื้นลูกหลานเจ้าของพร้อมเว้าลือพื้น ในอัน เฮือนข้างๆพร้อมเด้ เพราะนี่ผู้นึงบัดนี้มันนั่นแล้วผู้นึงย่างไปกินน้ำก็เว้าพื้นผู้ย่างไปเมื่อกี้นี่แหละ แม่นบ่พวกเจ้าว่า <laughs> เป็นเบิดเว้าพื้นผู้ย่างไปทั้งๆที่ตอนอยู่ในวง 7-8 คนน่ะเว้านำกันอีกผู้นึงลอยปั๊บไปเข้าห้องน้ำเว้าพื้นผู้ลอยเข้าห้องน้ำน่ะ มันธรรมดาเด้ เฮ้ยว่าให้แต่ผู้อื่นมันหังคักว่าเราดิเนาะซี้ใส่มันหังคักว่าคุณมาเข้าห้องน้ำนะ เป็นเบิดทุกคนล่ะเจ้านี่ ข้อยทำนายถืกเบิดนั่นแหละ ล้านเปอร์เซ็นต์คูณล้านอีกถืกเบิด แม่นว่าล่ะ หังบ่ฮู้เมื่อเจ้าของ มีแต่ว่าจะไปใกล้มันเด้ออีนั่นมันเว้าพื้นเว้าใส่คนดีๆว่าอันเจ้าของกำลังแงบๆอยู่เดี๋ยวนี้นะ มันมักเว้าพื้นคนนะ แต่ของนี่กำลังเว้าพื้นคนนี่แม่ว่าเข้าใจบ่เนาะ นั่นแหละ วิบากกรรมหลังจาก ตายไปแล้วไปสู่นรกอันนั้น อ้าปากขึ้นบ่ได้เด้ ลิ้นนี่ยาวรวดออกไป ปาดพุ่นปาดพีนำแข้งนำขานำตีนนำมือ แทงตีนลงพื้นแทงจากพื้นลงสอดทะลุหลังตีนได้เด้ว่าธรรมดาเด้แทงทั้งหลังสอดทั้งหน้าแทงทั้งหน้า มัน บอกบ่ถูกคือกันแต่ว่ามันสิเป็นคือปลายเข็มมันก็ว่าบ่ได้ ก็เลยว่าเป็นปลายมีดแต่ว่าติดไฟ มันจังสิว่าจั่งใดมันปาดแทงเข้าตาก็แทงไปเบิดทุกหม่อง แออัดยัดเยียดกันคือ ข้าวสารในกระสอบเด้แต่ว่ามันคือบ่เหยียบกันหั่นนะมันคือหลายคักแท้ ผู้ใดอ้าปากขึ้นมาสัตว์ตัวตัดตัวจัดใส่เจ้าของโลด มันธรรมดาวะนี่เปรตจังสิว่าเปรตจังสินรกจังอิหยังล่ะมุนๆนั่นแหละ พยายามยับยั้งชั่งใจตัวเองเด้อ อย่าเข้าใจว่าเจ้าของเป็นคนดีหลาย บุคคลที่ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกว่า รู้จักบ่ล่ะ ว่าเจ้าของดีติ คิดว่าแต่เจ้าของสิ ผู้อื่นนินทาเจ้าของติ บุคคลที่ไม่นินทาผู้อื่น ไม่มีในโลกนี่นะ กูบ่เคยนินทาผู้ใดเลย บ่เคยมีจักเทื่อ ว่าจั่งซี้แหมเนาะ นั่นแหละ ยับยั้งชั่งใจตัวเอง ให้หาเครื่องอยู่ในตัวเองซะ อย่าไปเสือกเรื่องชาวบ้านเขาหลายเถาะ เสือกมาหลายภพหลายชาติแล้ว เข้าใจบ่นี่ เวียนว่ายตายเกิดนี่มันมีตั้งแต่เรื่องยุ่งวุ่นวาย อยากได้ดังใจเบิดเด้นี่ นั่นแหละ เพราะว่าเฮาบ่เห็นใจเฮา เฮาเห็นแต่ผู้อื่น การกระทำผู้อื่น เฮาบ่เห็นใจคือความรู้สึกของเฮาเอง เวลาโกรธเกลียดกับเขานั่น เรื่องใด สังเกตเบิ่งเด้อ กูสูนให้อีนี่บักนี่ เรื่องใด เอ๊ะ กูเป็นหยังคือไปโมโหให้เขา เขาได้ดีกว่ากู หรือเขาได้เลวกว่ากู หรือเขาอีหยังกันแน่เนี่ย หันมาเบิ่งความรู้สึกเจ้าของเองโลด นั่นแหละ ธรรมะหมายถึงความจริง คือความรู้สึกของเจ้าของเอง เพิ่นให้สังเกตความจริงเจ้าของเองเด้ นั่นแหละ ผู้ใดอยากพ้นก็เบิ่งเจ้าของเรื่อยๆ เบิ่งกายง่ายๆ และเหลือแต่เบิ่งใจเท่านั้นแหละ นั่นแหละ ว่าให้หาเครื่องอยู่ วิหารธรรมอันเป็นที่ตายใจ วิหารธรรมอันเป็นที่แน่นอนใจ แล้วก็ทำได้ง่ายมากที่สุดคืออานาปานสติ ลมหายใจ เนี่ย <coughs> บ่ว่าพระพุทธเจ้า บ่ว่าพระอรหันตสาวกเจ้าทั้งหลาย ย่อมมีอานาปานสตินั่นแหละเป็นที่สุดท้าย ที่แรกอาจสิฝึกไป หลงไปเฮ็ดไปซะก่อน อาจสิฝึกอันอื่น อันเป็นฤทธิ์ๆเดชๆ อันเป็นหูทิพย์ตาทิพย์ หรืออาจจะบ่ทันได้แม่นหูทิพย์ตาทิพย์แท้ๆ แต่ว่าเป็นความคิดความปรุงความแต่งขึ้นมาเอาเอง เป็นมโนภาพนึกขึ้นมาเอาเอง แล้วหลงไปนำมัน แต่สุดท้ายแล้วเพิ่นก็มาสู่อานาปานสติเด้อ อยู่กับลมหายใจ อยู่กับความรู้สึกตัว ดูลมหายใจไม่ได้ ก็ให้ดูเวทนาในเวทนา คือความรู้สึกในตัวเอง แต่เวทนาในเวทนาไม่ได้ก็มีสติกำกับความคิดของเจ้าของเอง อย่าให้ออกจากกาย นั่น ไปหั่นเห็นบ่นะ จิตในจิตนั่นแหละ ถือว่าสติมันเลยกำกับจิต แต่จิตในจิตนั่นแหละ สติกำกับจิตก็ได้ มึงคิดไปแล้วเนาะ เอาอิหยังมาเป็นเครื่องผูกมันไว้ ลมหายใจเด้อ ถ้าผูกมันไว้กับลมหายใจได้ บางทีมันก็หายไป บัดนี้มันก็อยู่กับความรู้สึกแห่งกาย คือเวทนาอันเป็นอาการปีติ เป็นอุเบกขาเวทนา หรือเอิ้นว่าเวทนาในเวทนา บ่แม่นเวทนานอกอย่างอื่น เป็นเวทนาคือความรู้สึกในความรู้สึกของเจ้าของเอง มันสิเป็นกลางๆ แต่อยู่กับลมไม่ได้ ก็มาอยู่กับเวทนาในเวทนา คือความรู้สึกตัวบัดนี้ แต่อยู่ความรู้สึกตัวนี้ไม่ได้ ก็อยู่ในจิตในจิต จิตในจิตนี่คือสติกำกับบ่ให้ความคิดนั่นมันไปทางอื่น มาอยู่โดยหลักใหญ่มันก็คือลมมั่ง ความรู้สึกแห่งตนมั่ง หรืออยู่ในปกติแห่งการงานมั่ง ปกติหรือปัจจุบันขณะแห่งการงาน การงานหรือว่าที่เฮาย่างนี่ เอาสมมุติว่าคนเดินจงกรมก็เดินไป ตาก็เพ่งทางข้างหน้า ย่างอยู่แต่นำทางกลับไปกลับมากลับมากลับไป ความคิดบ่ไปถึงบุคคลสัตว์สิ่งของ เข้าใจบ่ล่ะ ถ้าคิดถึงเมื่อไหร่เป็นอดีตเมื่อนั้น เมื่อมีอดีตเมื่อไหร่อนาคตเกิดเมื่อนั้น เมื่อมีสัญญาเมื่อไหร่ อนาคตหรือเวทนาย่อมเกิดเมื่อนั้น เมื่อมีเวทนาเมื่อไหร่ภพย่อมเกิดเมื่อนั้นเด้อ เวทนาคือความรู้สึกในความพอใจและบ่พอใจ อารมณ์ความรู้สึก อารมณ์นั่นแหละคือภพ อันเกิดจากความคิดถึง คิดถึงก็คิดถึงอดีตเบิดนั่นแหละ อดีตมโนนึกภาพปรุงแต่งไป เป็นความรู้สึกพอใจไม่พอใจ นั่นแหละตัวภพคือความพอใจไม่พอใจนั่นแหละ ภพได้เกิดขึ้นแล้ว แต่ใจขาดตายในขณะนั้นก็ไปตามความพอใจและบ่พอใจหรืออารมณ์ความรู้สึกนั่นเอง เนี่ย อวิชชาพวกเฮาบ่รู้ ฉะนั้นจึงบอกว่าให้หาเครื่องอยู่ในตัวเองซะ เฮ็ดจั่งใดก็ซ่าง พวกเจ้าหนีความตายบ่ได้ดอกนะ หนีบ่ได้ บ่มีผู้ใดรั้งได้พร้อม จึงบอกว่าหาเครื่องอยู่ซะ อยู่ไสก็อยู่ในลมมั่ง เมื่อบางทีมันลมหายไปก็อยู่ในอุณาโลมของเจ้าของเองมั่ง อยู่ในอุณาโลมหายไปก็อยู่ในความว่างๆของเจ้าของมั่ง นั่นแหละ แล้วก็คำว่าธรรมคือหยัง คือสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่มันเข้ามากระทบพวกเฮาเอง ธรรมสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ตาเฮาเห็น ที่หูเฮาได้ยิน ที่ดังเฮาได้กลิ่น ที่กายเฮาสัมผัส ตา หู จมูก ลิ้น กาย รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส แต่ว่าเฮาสิยึดมันบ่นี่แหม ยึดหรือบ่ยึดนี่แหม เนี่ย ตรงนี้เด้ ส่วนมากมันอยากยึดเนาะ มันบ่ทัน ก็ให้มันได้ดังใจเจ้าของเอง ถ้ารู้ปล่อยรู้วางมันบ่มีปัญหาดอก มันรู้อันนี้ควร อันนี้ไม่ควรเด้บัดนี้แหม อารมณ์มันเกิดบ่ได้ตั๊ว สุขก็บ่มีจริงดอก ทุกข์ก็บ่มีจริงดอก ถ้าคนมันถึงตรงนั้นแล้ว ตอนนี้อาจจะยึดสุขอยู่จั่งซี้ สุขเกิดแล้วก็ดับคือเก่านั่นแหละ ทุกข์เกิดแล้วก็ดับ แท้ที่จริงถ้าทันมันแล้วบ่มีสุข บ่มีทุกข์ บ่มีอิหยังเกิดขึ้น มีแต่สิ่ง มีแต่สมมุติอันใดอันหนึ่งไหลไป เฮาก็เหลือแต่เวลารอถิ่มร่างกายซื่อๆเด้ เท่านั้นล่ะผู้ฝึกได้แล้ว คำว่าได้นี่ บ่ต้องว่า อย่าไปเข้าใจว่าได้นี่ พระโสดาจะต้องมีชีวิตอยู่แบบนี้ เห็นแบบนี้ เป็นแบบนี้เด้ สกิทาคาเป็นแบบนี้ อนาคาเป็น หรืออรหันต์ต้องเป็นแบบนี้เด้ อิหยังก็ช่างมันเถอะ ได้หรือบ่ได้ ให้พวกเฮาอยู่ในลมหายใจเจ้าของ สังเกตความรู้สึกตัวเอง ยังมีความพอใจกับไม่พอใจไหมนี่ อารมณ์ความรู้สึก ยังรักคนนั้นไหม ยังเกลียดคนนี้ไหมนี่ พอใจหรือไม่พอใจไหม ตัวนี้เด้ บ่มีในความรู้สึกนี่ไหม ถ้าจะเอาเครื่องวัดพระอรหันต์ วัดในตัวเองนั่นแหละเด้อ อย่าไปวัดผู้อื่นเด้ มันเบิ่งบ่ออก ลางเทื่อเขาด่าคนกากๆอยู่จริง แต่ว่าในใจเขาเจ้าบ่มีหยังก็ซ่างเด้ จักว่าล่ะ เพราะฉะนั้นจั่งให้น้อมเข้ามาสู่ตัวเองมากๆ นี่แหละจั่งว่าเตือนประเภทกล่าวตู่ใส่ร้าย อิจฉาริษยา นินทา แล้วก็ชักจูงผู้อื่น ให้เห็นคล้อยตามกับความเห็นของตน ทุกคนที่มันเป็นจั่งซั้นล้วนแล้วแต่เห็นแก่ตัวทั้งนั้นแหละ เห็นแก่ตัวเบิดเด้จั่งเป็น อยากให้ผู้อื่นมาเคารพตัวเอง อยากให้ผู้อื่นมานับถือ อยากให้ผู้อื่นมามีลาภสักการะตัวเอง อยากให้ผู้อื่นยกย่องตัวเอง นะ นั่นแหละ ธรรมทั้งหลายมันเกิดแก่เหตุ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงย่อมมีเหตุ ย่อมมีเหตุ มีปัจจัยให้เกิดขึ้น นำมาซึ่งผลทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายจึงบอกว่าเกิดแต่เหตุ เรียกว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงย่อมเกิดแต่เหตุ แต่บ่มีเหตุมันเกิดบ่ได้ดอก เหตุคือหยัง ความคิด พยายามเอาความคิดมาอยู่กับลมให้ได้เด้อ มารู้กับลม จิตกับผู้รู้ ผู้รู้กับจิตอันเดียวกันนั่นแหละ นะ บ่ต้องงงมันบัดนี้ อยู่ในตัวเองโลด อ้าว มึงคิดไปแล้วเนาะ กลับมาลม มึงคิดไปแล้วเนาะ กลับมาลม เนี่ย อยู่เรื่อยๆ เรื่อยๆ เฮ็ดไปเฮ็ดมามันหนัก เอาไปมาจิตเลยบ่เป็นอิหยังจักอย่าง บ่เป็นของตนเด้ โอ้ มันธรรมดาบ่ แต่ทำไป ทุกคนมีสิทธิ์เบิดนั่นแหละ บ่ต้องไปคิดมากก็ได้ เกิดหยังก็ซ่าง กูอยู่กับลมหายใจพอ ผู้ใดตายอยู่ในลมหายใจได้ นั่นแหละ บ่มาเกิดก็แล้วกันนะ เพราะว่าธรรมะทั้งหลายเฮาฟังมาหลายคักแล้วล่ะ หลายๆ ฟังมาหลายคักแล้ว แต่ว่ามันละรู้บ่ได้ จักบ่ ความรู้จำเอาไปถกเถียง ความรู้จำเอาไปตีผู้อื่น เป็นจั่งซั้น มันต้องเฮ็ดคือบ่รู้ เข้าใจบ่ล่ะ บ่ต้องไปมีอารมณ์อิหยังทิ่มแทง บ่มีอารมณ์อิหยังอยากชนะกับไผ อยากมีความเห็นเจ้าของเป็นใหญ่กับไผดอก ทุกคนฟังมาคักแล้วล่ะ เพิ่นเลยว่าหมดรู้นั่นแหละ หรืออสังขตธรรมนั่นแหละ แต่ว่ามันก็รู้ทั้งเบิดน่ะ รู้แต่บ่ยึดนั่นแหละ ถ้าบ่ยึดมันบ่ไปเถียงกับไผเด้ มันซื่อๆ อยู่ แล้วแต่เขาโลด นั่นแหละ แต่อย่างน้อยๆ พวกเฮา มันบ่ทันได้ถึงตรงว่า เท่าทันความคิดปรุงแต่งได้ ก็ให้ทุกคนน้อมจิตกระทำแต่สิ่งดี ความอันใดมันบ่ดี บุคคลอันใดมันบ่ดี เฮาฮู้อยู่แล้ว อย่าไปหาเขา อย่านำอกุศล ความบ่ดี อกุศล ความคิดบ่ดี คนซุมนี้บ่ดี กลุ่มนี้บ่ดี บักนั้นบ่ดี อีนี่บ่ดี เรื่องนี้เรื่องดี เรื่องนี้บ่ดี ละออก คิดแต่สิ่งที่ดีๆ เว้าสิ่งดี ทำสิ่งดี ดีคือหยัง ดีคือไม่ไปทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดทั้งคนและสัตว์ เนี่ย ดีคือตัวนี้ นี่ แต่ว่าบ่ฮู้จักดีก็ดี ดีคือบ่เว้าพื้นไผ จักบ่ว่า ดีคือไม่นินทาผู้อื่น ดีคือไม่รังแกสัตว์และคน ดีคือไม่ไปลักไผ นี่ ดีคือแบบนี้ แล้วเข้าไปสู่ความดียิ่งๆ ขึ้นไป ก็คือลมหายใจนั่นแหละ อยู่กับแค่นี้ อยู่เท่าตายมันสิไปไสเด้อนี่ เพราะฉะนั้นสิว่านิพพานมันบ่ได้ไปหาไกลเด้ นิพพานก็อยู่ในฮูดัง พระอรหันต์ก็อยู่ในฮูดัง จักว่าล่ะ เอา พอละ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ภวตุสัพพมังคะลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา